นะครับผม มาส่องนะครับ นะครับตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับกุมารไอ้ไข่นะครับผมมาดูนะครับทุกท่านนะครับดูดีๆนะครับผม นะครับ นะครับผม นะครับทุกท่านนะครับดูดีๆนะครับผม นะครับอยู่ที่ด้านหลังครับกุมารเจ้าไข่นะครับ ทุกท่านเห็นเป็นตัวไหนครับผมชัดมากนะครับ ศูนย์ห้านะครับผมใช่ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้านะครับทุกท่านครับเห็นเป็น เห็นเป็นศูนย์ห้าใช่ไหมครับศูนย์ห้าหรือศูนย์สาม ชัดเจนมากเลยนะครับผมที่ครับหลังกุมารเจ้าไข่นะครับที่ได้บวงสรวงทำพิธีวันนี้นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับทุกท่านครับแคปหน้าจอไว้เลย นะครับตอนนี้ส่องอยู่ด้านหลังนะครับผม ส่องอยู่ด้านหลังนะครับกุมารเจ้าไข่นะครับ
ไม่ต้องใส่รองเท้า ในการแห่ผ้ากฐิน นะถ้าอยากได้บุญ ไม่ต้องใส่รองเท้า ถอดรองเท้าออก นะถอดรองเท้าออก ถอดรองเท้าออก ผู้ที่ถอดไม่ได้ไม่เป็นไรอนุโลมให้ นะถอดไม่ได้อนุโลมให้
นะครับ นะครับสำหรับตัวเลขนะครับอยู่ที่หลังกุมารเจ้าไข่นะครับผมแอดเห็นเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับศูนย์สามนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตัวเลขนะครับที่จุดธูปไว้ด้วยนะครับผมว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับผม นะครับ ทุกท่านเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมสำหรับตัวเลขอยู่ด้านหลังเจ้า นะครับกุมารเจ้าไข่นะครับวันนี้ที่มานะครับ นำมา ประทับอยู่ที่ วัดป่านะครับ วัดป่าสตึกครับวัดป่าสตึก บูรพาราม
พี่น้องทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจ ลงมือขึ้น
ศูนย์หก
แล้วตั้งจิตนะครับ ลงมือขึ้นอธิษฐาน
ดูอย่างนี้เป็นศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าบ่
เออดูอย่างนี้เป็นศูนย์ห้า ถ้าดูอย่างนี้เป็นศูนย์ห้าศูนย์ห้าเนาะ
วางมือลงเอาเชิญ
ศูนย์
ศูนย์หกศูนย์ห้า
ศูนย์หกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ห้า
ของแก่เลย
ตัวนี้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้หกห้าไหมหกห้า นี่ครับดูนี่หกห้า อันนี้ก็ไม่ศูนย์ไม่ศูนย์ห้าก็ศูนย์หกเนาะ
ก็ศูนย์ห้าศูนย์หก สองตัว
มันเหมือนอะไรอยู่กลางๆเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย นี่ครับผมอ่ะ แคปหน้าจอดูดีๆนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับ กับกุมารเจ้าไข่นะครับผม
โอ้เมียเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดครับ
คือกระเซียวทหารสอบ ทหารมาเป่านาตลาดสว่างแห่ง
ตัวไหนเนาะเนี่ยตัวแรกตัวไหนเนาะหรือจะให้เจ็ดเจ็ดเนาะเนาะอันนี้เป็นเป็นของเจ้าวิธีเนาะนะครับเป็นของเจ้าวิธีจุดขอนะครับ เห็นก็เป็นเห็นเจ็ดเจ็ดนี่แหละนะครับเจ็ดเจ็ด การมาสการข้าอาจารย์ ครับอาจารย์หนองปือนะครับเข้ามาติดตามให้นะครับเนาะในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อาจารย์เพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงวัด ครับอาจารย์ ไปใส่มาครับผม
ไปศรีบุญเรื่องมาไปหนองบัวลำพูอำเภอศรี
อำเภอศรีบุญเรือง
จ้า
จังหวัดหนองบัวลำพู
จ้า
นะครับอาจารย์ไปอย่างเนาะครับ
ไปรักษาตัวไปโยมเขาหนวดเส้นไหน
ไปรักษาตัว
จ้า
รักษาขาวะครับ
จะรักษาขา
ไปรักษาขาอาจารย์
จ้ามันยืนโดนมาได้นะเอาไปดึงเส้นเส้นมันยึด
อืม
ยึด
ไปนวดไปนวดนี่บ่ครับ
จ้าไปนวด
ไปนวดเนาะ นะครับอาจารย์ก็ยืนโดนมาได้
ยืนโดนมาได้
ถ้ายืน จะล้มบ่ครับอาจารย์
จ้ายืนโดนมันมันสิลม
โดนจะล้มบ่แข็งขาบ่แข็งแรง
จ้าโอเคก็มันยืนมันสิยืนมันก็จังสิสั้นๆน่ะ
อืม
ก็ไปยืนก็นี่ก็ไข้ในละ
ครับ อาจารย์ก็เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่เป็นฆราวาสเนาะ
แม่น
ครับก็เลย ก็ต้องนวดตัวตลอดบ่ครับต้องไปรักษาตัวตลอดบ่
บ่อย่างนี้ตั้งแต่ออกมาจากโรงพยาบาลก็บ่เคยเป็นหนวดเลยเป็นหนวด น้องโยมมันออกจากกันก็เลยเป็นหนวดเป็นเป็นหนวดเดิมมา
ดีขึ้นแน่หมดแล้วครับ
จะดีขึ้นอยู่มันยืนเดินเลยอยู่กันมันยืนเดินเลยกำลังยืนเดินเลย
ปกติยืนยืนนี่ประมาณได้จากนาทีครับ
บ่หอดนาทีดอกเริ่มปวดแล้วเริ่มเซ่แล้ว
ยืนนี่บ่พอนาที
แม่น
สิล้มเลย
สิลมเลย
อืมเป็นว่าขานี่มุ้ยกำลังบ่ครับขา
มันกำลังมันกำลัง
ขาอ่อนแรงเนาะ
มันเขาแรงเราไปบิณฑบาตกันบ่ได้ไม่เท้าไปยืนเวลายืนนั่นเป็นต่อเวลาย่างก็ปกติแหละ
อ๋อ
เวลาย่างแต่เวลายืนน่ะเวลายืน
อ๋อถ้า ถ้าถ้าถ้าย่างย่างได้
ย่างย่างเลยปกติ
ถ้าว่าถ้าถ้ายืนปักหลักนี่
ยืน เนี่ยยืนเดินไม่ได้เลยเริ่มเซ่เลยแม่
ว่าได้โดน พอพอนาทีล้มหรือเปล่าครับ
ยืนว่าต้อง รอนาทีดอกมันบ่ลมแต่มันเมื่อยมันเมื่อยมันไกลๆก็มันเมื่อย
อืม อืมครับผม
มันสิลม
ครับอาจารย์เพิ่งก
อืม
นะครับเพิ่งจะกลับมาจากอำเภอศรีบุญเรือง
แม่นจ้ะ
นะครับไปนวดมาเนาะ
จ้ะ
นะครับไปรักษาตัวมา
รักษาตัว
นะครับ
อืม
เพิ่งจะกลับมาหอดมาถึงประมาณบ่กี่โมงเนาะครับผม
จ้า
อาจารย์ชันเพชรแล้วบ่ครับ
ฉันมาแล้วจ้ะ
ฉันมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับเป็นจังไดเนาะครับในงวดวันที่สิบหกนี่ให้ไปเรียบร้อยไป
อืมก็ไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ครับ งวดนี้มีความมั่นใจ
เพราะว่ามันจะละกันวันนี้มาแต่มาแล้ววันนี้ ก็มันก็มีหลายอย่างเนาะ
ครับ
ก็ต้องนี่แหละอาจารย์ก็บอกว่าแบบนั้นไม่ เป็นเรื่องของวัดนี่แหละ
ครับผมอาจารย์ก็เป็นให้นะเป็นแนวทางให้เนาะ
มันก็เป็น จ้ะ
ก็ให้ญาติโยมนะครับที่ทุกท่านนะครับ
อืม
พิจารณาดีๆนะครับผมก็เป็นสูตรคำนวณ นะครับอาจารย์ก็เป็นแนวทางให้นะครับผม
จ้ะ
นะครับอาจารย์ก็เฮ็ดเป็นสูตรนั่นเป็นสูตรเก่าอยู่บ่ครับหรือว่าสูตรจังไดครับ
เป็นสูตรเก่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่แหละ แต่สูตรสูตรเก่ากับสูตรใหม่สูตรใหม่มันแสดงมาตัวเดียวก็คือตัวนั้นตัวเจ็ดสี่นะแต่สูตรเก่าคือตัวนั้น
สูตร อืม ครับ
อืม
สูตรเก่าสูตรเก่ากับสูตรใหม่
จ้ามาใส่กัน
นะครับผมเดี๋ยว มาเบิ่งมาชมกันเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเตรียมสมุดและปากกานะครับเตรียมจดเตรียมแคปกันเลยนะครับ ผมพี่น้องครับผมเด้อครับเตรียมสมุดปากกานะครับ เตรียมจดเตรียมแคปนะครับ อ้อหนองปือนะครับในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ในงวดนี้นะครับอาจารย์นะครับเน้นไปที่เจ็ดสี่กับหนึ่งสี่ นะครับผมวิ่งสี่เอ้ยวิ่งเจ็ดกับสี่ นะครับสำหรับเลขเด่น เลขเด่นเลขวางมาอาจารย์วางมาสี่ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ามาสี่ตัว
นะครับวางมาสี่ตัวก็คือมี เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์นะครับเป็นตัวเลขที่ตัวเด่น
จ้า ตัวเด่นจะดึงออกมาตัวเด่นดึงมาแล้วมาจับครัวตัวนี้
ที่ดึงออกมาจากสูตรป่ะครับ
จ้าดึงออกมาจากสูตร
ที่ดึงออกมาจากสูตรเนาะนะครับ
แต่ดึงออกมาเลยมันจะมีแค่สามตัวแหละแต่ศูนย์เนี่ยมันติดมานั่นดึงมาเนี่ยมันมีแค่สามเจ็ดสี่กับหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ
อืม
จับคู่ให้มีเจ็ดสี่
จ้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ก็แสดงว่าวันนี้ฟันไปที่เจ็ด
นั่นที่เจ็ด
วิ่งเจ็ดได้เลยมาครับอาจารย์
เจ็ดจ้าหนึ่งเจ็ดเลย
นะครับ
เจ็ดกับสี่
เจ็ดกับสี่นะครับ
จ้า
ไปบนไปล่างแล้วบ่ครับ
ไปบนไปหลัง
บนล่างแน่นอนอาจารย์เนาะ
แต่สมาสิมาบนนะให้เน้นแบบนักบนไว้
ให้นั่งบนไว้
จ้ะ
อ๋อนะครับผมอ่ะนะครับ เน้นบนเนาะนะครับก็
จ้ะ บน
ก็จะร่วมไปล่างเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับว่า จะได้อีกละถ้าหาออกมาล่างนะครับ งวดนี้อาจารย์ฟันไปที่เจ็ดสี่กับหนึ่งสี่นะครับ
จ้ะ
ตัวใดครับตัวตัวเป็นสูตรเก่าครับอาจารย์ สูตรเก่าก็ตัวใดครับ
ตัวสุดเก่าก็คือเจ็ดหนึ่ง
สูตรเก่าคือเจ็ดหนึ่ง
จ้ะสูตรใหม่คือเจ็ดสี่
สูตรสูตรสูตรเก่านี่คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งจ้ะ
สูตรใหม่คือเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แต่ปกติตามปกติอาจารย์คือเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่ เจ็ดหนึ่งก็ลงมาเจ็ดศูนย์เออ
คือสูตรเก่า ถ้าถ้าถ้าลงนะครับ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
จึงก็คือเจ็ดสอง
ถ้าขึ้นคือเจ็ดสอง
จากเจ็ดสองออกไปแล้วเจ็ดสามออกไปแล้วตอนนี้เจ็ดศูนย์มามาเจ็ดสี่ ศูนย์มาเจ็ดสี่ใส่เจ็ดสี่
อาจารย์ ถ้าขึ้นเจ็ดสอง
จ้า
อาจารย์ไม่ได้ลง เพราะว่าเจ็ดสองออกไปแล้ว
มาเลยลง ออกไปแล้ว
เจ็ดสามสามเจ็ดออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
อาจารย์ก็ได้ดึงมาเจ็ดสี่นี่
แต่เจ็ดสี่มันเข้ากับสูตรใหม่พอดีมันเข้าสูตรใหม่
อ๋อนะครับ
เจ็ดสี่
ดึงขามาสองตัวเลยเนาะ
จ้า
ดึงขามาสองตัวสองชุดเลยนะครับ
จ้า
แต่สูตรเก่าก็คือเป็น
เจ็ดหนึ่งเนี่ย
เจ็ดหนึ่งนะครับ ตามปกติอาจารย์จะให้แค่ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
คือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ถ้าขึ้นก็เป็นเจ็ดสอง
เจ็ดสองลงเจ็ดศูนย์
ถ้าลงก็เป็นเจ็ดศูนย์
จ้า
ว่าเป็นหกเก้าตัวอาจารย์
มาเป็นเป็นก็เป็นหกเก้า
ว่าเป็นหกเก้า
มาลงมาเป็นหกจ้า
นะครับผม ในวันนี้อาจารย์ว่าได้ให้สามตัวนะครับเนาะ
จ้า
ให้แค่สองตัว
ไปสองตัว
นะครับสองตัวบนล่างนะครับสำหรับแนวทาง อาจารย์หนองปือนะครับ อาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางอาจารย์เนาะนะครับให้ทุกท่านเป็น
จ้าเป็นจ้า จ้า
นะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวิเคราะห์ดีๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้านะครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ มาแน่มานอนนะครับผม
อืม
วันนี้อาจารย์มีความมั่นใจนะครับเนาะนะครับบางวันนี้เจ็ดมาอีก
เจ็ดไม่
เจ็ดมาอีกขยันทั้งปี
แต่ยังต้องไปเจ็ด
<laughs> นะครับผม นะครับ สุดท้ายนี่ก็นะครับขอบคุณนะครับ อาจารย์หลายๆนะครับ ที่ให้แนวทางกับ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปลงทุนนะครับผม โอเค อาจารย์สุดท้ายเนี่ยอาจารย์ นะครับอวยพรให้ เอฟ ซี ญาติโยมผู้อยู่ทางบ้านให้มีโชคมีชัยนะครับ อาจารย์
ขออำนวยพรให้ก็ให้โชควันนี้ก็ให้ เขาให้โชคให้มาในลำรวยกันทุกผู้ทุกคนให้ปังปังสาธุ
สาธุครับผม สำหรับแนวทางในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับอหนองปือนะครับผม มักชอบก็หาหยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้เด้อนะครับ